สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันสุดท้ายของวันหยุดยาวกันแล้วนะคะหยุด 4 วันไม่แน่ใจว่าไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่านะคะโกก็เพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่แต่ว่าไม่ได้ไปช่วงหยุดยาวหรอกนะคะไปก่อนช่วงวันหยุดยาวไปประชุมมาอากาศเชียงใหม่กำลังดีเลยนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามแล้ววันนี้เนี่ยเราก็เข้ามาสู่ภารกิจการสรุปน้ำหอมเก่าที่ใช้ไปแล้วก็เริ่มต้นเปิดใช้น้ำหอมใหม่ที่ได้ลองกันนะคะอย่าง ที่คุยกันว่าสักช่วงสัปดาห์ก่อนจริงๆน่าจะสัปดาห์กว่าๆด้วยซ้ำโกได้ลองใช้ตัว Sin of Heaven ของแบรนด์โปรดไปใช่ไหมคะ Sin of Heaven ของแบรนด์โปรดไปใช้ไปประมาณสัปดาห์กว่าๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปกันว่าแง่มุมที่โกใช้เจอเนี่ยเป็นยังไงนะคะแล้วก็วันนี้เราก็จะมาลองใช้ตัว น้ำหอมของ Lush กันนะคะเราก็มีอยู่2ตัวก็คือ Dirty กับ Lush Lush นะคะแต่ว่า ช่วงนี้อากาศเมืองไทยเนี่ยมันแย่มากคือถ้าใช้ Lush Lush เนี่ยน่าจะตายได้ดังนั้นก็ขอชั่งใจว่าเป็น Dirty ดีกว่าแล้วเราก็จะมาคุยถึงเรื่องน้ำหอมมิ้นท์ที่โกมีอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าก็เป็นคนชอบใช้น้ำหอมมิ้นท์เหมือนกันนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเรามาตั้งต้นจากการใช้กลิ่น สรุปการใช้กลิ่น Sin of Heaven ของแบรนด์โปรดก่อนนะคะแบรนด์โปรดคือจริงๆแล้วแบรนด์โปรดเนี่ยนะคะเราต้องเข้าปูพื้นก่อนว่าแบรนด์โปรดเนี่ยเป็นแบรนด์ไทยนะคะแตกลายมาจากแบรนด์มิดแบรนด์มิดก็คือแบรนด์นี้ นะคะแบรนด์มิดแบรนด์มิดนี่เขาจะบอกว่าแปลมาจากว่า Made in Thailand นะคะแล้ว ก็จะเป็นแปลว่ามิตรภาพด้วยก็คือการต้อนรับแบบไทยๆอะไรเงี้ยนะคะจริงๆก็ดังนั้นเนี่ยธีมจึงจะเป็นแบบน้ำหอมของคนไทยนะราคาน่ารักด้วย50 ml 1,250 อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็แต่ว่าแบรนด์มิดเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่แบบใช้แบบโน้ตไม่เยอะนะคะก็จะมีแบบเหมือนชูตัวเด่นๆประมาณสักตัว2ตัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ complex อะไรมากกลิ่นเข้าถึงง่ายใช้ง่ายแต่ว่าที่สำคัญคือเป็นแบรนด์คนไทยเราอะสนับสนุนตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็พอสักพักนึงเนี่ยแบรนด์มิดก็แตกลายมาเป็นแบรนด์โปรดนะคะแบรนด์โปรด นี่แบรนด์โปรดเป็นแบบนี้นะคะแบรนด์โปรดเนี่ยก็จะมีความ artist ขึ้นมานะคะมีความใช้มีความ complex ขึ้นมาแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาน้ำหอมนิดนึงแต่ว่ามันเป็นแบรนด์คล้ายๆเป็นถ้าเกิดว่าเทียบกันก็มิดก็เป็นแบบดีไซเนอร์เป็น mass อะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนแบรนด์โปรดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแปะ niche ขึ้นมาหน่อยหลายๆตัวเนี่ยต้องอาศัยการ interpret กลิ่นนะคะกลิ่นมีความใช้ยากแล้วก็มีแง่มุมของความเป็นศิลปะเยอะในแบรนด์โปรดมากขึ้นกว่าแบรนด์มิดที่มันจะเข้าถึงง่ายกว่าแล้วก็คนใช้ก็จะเป็นคนแบบ สบายๆง่ายๆอะไรเงี้ยเนาะโกก็ได้ลองซื้อนะคะแบรนด์มิดแบรนด์โปรดมานะคะชื่อกลิ่น Sin of Heaven ซึ่งตอนนั้นน่ะทางแบรนด์ทำเหมือนกับเป็นทำแบบ CSR เนาะก็คือราคา250มั้ง50 ml นะคะ2,990 เราอ่ะเป็น10ขวดแรกที่ซื้อปุ๊บเนี่ยทางแบรนด์ให้เราอ่ะโอนเงินตรงไปที่มูลนิธิอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับ เด็กที่อยู่ในห้องฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเงินของเราทั้งหมดอ่ะ2,990 แบบ บริจาคให้กับมูลนิธิองค์กรการกุศลเลยแล้วก็เลยแบบ ดีใจก็ตั้งใจซื้อมาแพ็กเกจนะคะเรามาคุยกันเรื่องแพ็กเกจก่อนแพ็กเกจแบบดูดีมากเลยนะครับดูดีมากเลยตรงนี้เป็นเหล็กด้วยเนาะแล้วก็หัวจุกก็แบบเป็นแบบนี้ก็เป็นขวด standard ของทางแบรนด์นะคะกล่องก็ดูมีแบบความแบบนะมีความเอาใจใส่นะคะดูดีเลย นะฮะ อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ นะคะก็เป็นแบบ2ชั้น3ชั้นแบบนี้ก็สวยงามตอนนั้นนะคะเราคุยกันใช่ไหมครับวันนั้นเราคุยกันว่า Sin of Heaven ใช่ไหมครับมันเป็นบาปที่อยู่ในสวงสวรรค์ดังนั้นเนี่ยโกว่าโครงสร้างกลิ่นเนี่ยน่าจะมาจากการสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบให้มา contrast กันให้มันตัดกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการสร้างกลิ่นให้มีความน่าสนใจโดยใช้โครงสร้างกลิ่นที่ตัดกันเนี่ยนะคะไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นคนที่ทำเป็นการตลาดเป็นโครงสร้างกลิ่นที่ทำกันมาบ่อยๆนะคะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยทำได้ดีแค่ไหนเนี่ยเราอาจจะต้องมาคุยกันหน่อยว่าเป็นยังไงหลายๆแบรนด์ก็ทำกันนะคะอย่างเช่นเมื่อก่อนอย่างที่เราคุยกันในห้องเนาะว่าจะมีแบบเดี๋ยวนี้แบบ combination เก๋ๆ composition แปลกๆมันเยอะอย่างเช่นเอา animalic ตัดกับทะเลในเฮราของแบรนด์พระภูมิปริศนาใช่ไหมคะหรือว่าการเอากลิ่นหนัง มาตัดกับกลิ่นอัมพันธ์ ambergris ของเมมโมใช่ไหมคะหรือว่าการเอากลิ่นแบบ ที่มันไม่ควรอยู่ด้วยกันได้อย่างเช่นอูดกับกลิ่นสาหร่ายใน Oud Mineral ของ Tom Ford อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือความ contrast กันในเชิงของกลิ่นนะคะแต่อันนี้เนี่ยเป็นการ contrast กันในเชิงคอนเซปต์นะคะคือเอาของที่มันไม่น่าอยู่ด้วยกันได้มาอยู่ด้วยกันได้นะคะ ใช้ไปนี่นะคะ โกก็มาค้นพบแง่มุมที่มันแบบ มันเป็นแง่มุมที่แบบ โอเคเลยอะของกลิ่นนี้นะคะเพราะว่าตอนนั้นเราก็ตั้งตอนที่เรารีวิวตอนแรกใช่ไหมคะเราคิดว่ามันเป็นการตัดกันของกุหลาบกับกลิ่นควันใช่ไหมคะแต่ว่าพอโกใช้มา1สัปดาห์แล้วเนี่ยนะคะพบว่าตัว Sin of Heaven เนี่ยนอกจากกุหลาบกับกลิ่นควันกลิ่น smoky ที่ตัดกันแล้วเนี่ยนะคะมันยังจะมีกลิ่นของพวก red berry นะคะกลิ่นของเบอร์รี่ฉ่ำๆเนี่ยซุกซ่อนอยู่ในนี้ด้วยนะคะมันทำให้กลิ่นไม่ตายแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปกลิ่นเบอร์รี่เนี่ยจะช่วยนำความชุ่มฉ่ำมาให้นะคะซึ่งมันจะคล้ายๆกับอีกตัวหนึ่งของแบรนด์นะคะใน Line Memorable ก็คือตัว Sometimes there no next time Sometimes there no next time เนี่ยเป็นกลิ่นของผลไม้ชุ่มชอุ่มแล้วก็มีดอกไม้รองหลังตัดกับกลิ่นควันแล้วกลิ่นฝาดของพวก birch tar อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลิ่นก็จะมีความ smoky แหลมๆสูงมากนะคะตัวนี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะเป็นตัวที่ดังของแบรนด์เลยแหละนะคะแต่ว่าไปไปมาๆแล้วเนี่ยมันมีความคล้ายกับ Sin of Heaven นะคะมีความคล้ายเฉยๆในเชิงโครงสร้างนะครับแต่ว่าไม่ได้กลิ่นเหมือนกันเพราะ Sin of Heaven เนี่ยกลับเป็นกุหลาบแดงที่เบ่งบานเต็มที่นะคะเป็นแบบกุหลาบแดงสดเลยแหละนะคะราดมาบนแบบ ผลไม้อ่ะเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ลูกเล็กๆสีแดงนะคะมีความชุ่มฉ่ำกุหลาบแห้งแต่ผลไม้ชุ่มฉ่ำแล้วตัดกับกลิ่นควันที่แบบ ไม่ smoky มากนะคะแค่พอให้ความรู้สึกแบบมัวมัวเหมือนมองผ่านหมอกอย่างนี้นะคะแล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยโกใช้กับผิวโกนะเราก็รู้สึกว่ามันก็จะผูกติดอยู่กับคำว่ากุหลาบกับคำว่าควันแล้วก็เครื่องเทศแค่นั้นเองใช่ไหมแต่ว่าเราไปใช้ที่เชียงใหม่อันนี้ความแตกต่างก็คือพอใช้กรุงเทพอากาศมันชื้นๆแห้งๆเนี่ย ตัวเบอร์รี่อ่ะไม่ค่อยออกตัวชัดเจนแต่พอเอาไปใช้ที่เชียงใหม่แล้วอากาศทางนั้นแห้งอ่ะกลับกลายเป็นว่าเราได้รับทราบถึงแง่มุมของความชุ่มฉ่ำของเบอร์รี่สีแดงที่อยู่ในนี้ทำให้กลิ่นนี้เนี่ยมันก็มีแง่มุมน่ารักนะมันก็มีแง่มุมน่ารักอยู่ไม่ใช่ฉุนเฉียวรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยเราว่านะคะกลิ่นนี้เนี่ยอาจจะเหมาะทั้งผู้ชายและทั้งผู้หญิงเลยแต่ว่า ขึ้นอยู่กับอากาศและขึ้นอยู่กับผิวด้วยผิวบางคนจะกุหลาบเด่นผิวบางคนจะเบอร์รี่เด่นอากาศบางครั้งเนี่ยอากาศกรุงเทพชื้นๆแห้งๆก็จะได้กลิ่นแบบควันๆสากๆเด่นพอไปอากาศแห้งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นเบอร์รี่เด่นอันนี้ก็แปลกใจดีเหมือนกันกลายเป็นว่ากลิ่นนี้เนี่ยโกชอบมากกว่ากลิ่น Sometimes there no next time ด้วยนะจริงๆ Sometimes there no next time เนี่ยอยู่ในอันดับที่3ของ Line Memorable ใช่ไหม ใน Line Memorable เราบอกแล้วว่าเราชอบ Standing Somewhere in the Shadow สุดรองลงมาก็คือ I Finally Found Something ใช่ไหมคะ แล้วก็2อันเนี้ยก้ำกึ่งกันกลายเป็นว่าเราก็แบบ เราว่าอันเนี้ยดีเลยอะ Sin of Heaven แม้ว่าจะถ่ายทอดความแบบ Sin of Heaven สำหรับเรานะมันไม่ได้ชัดเจนมันไม่ได้รุนแรงขนาดอ๋อมันเป็น of Heaven นี่นะมันก็มีความน่ารักอยู่ ใช่ไหมมันมีความสดชื่นรื่นรมแต่ว่ามันก็เป็นแบบแรงปรารถนาหรือเปล่าที่อยู่ในสวงสวรรค์อะไรเงี้ยนะคะแต่ว่า นี่แหละนะคะโกจะแบบหลักๆเลยที่โกเจอก็คือ1กุหลาบนะคะกุหลาบแบบแห้งๆกุหลาบ dry แต่ว่าด้วยกลิ่นที่มันมีความเป็นเบอร์รี่เข้ามามันจึงไม่ dry มากนะคะแล้วก็ กลิ่นควันที่อยู่ในนี้เนี่ยรับรองการันตีได้เลยว่ากลิ่น smoky หรือกลิ่นควันกลิ่นฝาดที่อยู่ในนี้นะคะกลมกล่อมแล้วก็ลงตัวกว่าที่เราเจอ Standing Somewhere in the Shadow มาก นะคะ Standing Somewhere in the Shadow อ๋อไม่ใช่พูดผิด Sometime There No Next Time มาก นะคะดังนั้นถ้าใครชอบ Sometime There No Next Time แล้วคิดว่า Sometime There No Next Time เนี่ยดุไปหน่อยแข็งกร้าวไปหน่อยนะคะลองมา Sin of Heaven จะค้นพบแง่มุมที่อ่อนโยนมากขึ้นนะคะของ Sometime There No Next Time แล้วก็ผู้หญิงท่านไหนที่อยากใช้ Sometime There No Next Time นะคะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบบางทีมัน masculine เกินไปสำหรับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะเราก็ แนะนำให้มาลองใช้ Sin of Heaven ดีเลยนะคะและตัวนี้เนี่ย ความทนนะคะคือ 8 ชั่วโมงเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะคะเราไม่ต้องมาเถียงกันเรื่อง projection อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าความทนเนี่ย8ชั่วโมงเนี่ยเอาอยู่แล้วก็ฟุ้งกระจายพอสมควรนะคะไม่มากจะฟุ้งมากเตะจมูกมากในตอนแรกนะคะ top note ก็จะเป็นเบอร์รี่มาเลยแรกๆพอเบอร์รี่หายไปเบอร์รี่จางไปเนี่ยก็จะเป็นกุหลาบแล้วก็กลิ่นควันก็จะอยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนจบนะคะแล้วก็ท้ายๆกลิ่นค่อยออกเป็น spicy นิดนึงมีความไม้นวลๆนะคะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่เสียใจเลยที่ซื้อมานะคะเราก็ใช้บ่อยนี่ก็ยุบไปพอสมควรในช่วงสัปดาห์กว่าๆเนาะสัปดาห์กว่าๆ ไม่เป็นไรนะคะตัวนี้ก็โอเคให้ 8 เต็ม 10 นะคะกับ Sin of Heaven ใครสนใจชอบกลิ่นที่มีความไม่ตลาดนะคะมีความ ไม่เอาใจตลาดเป็นกลิ่นที่ไม่เอาใจตลาดเป็นกลิ่นที่ไม่ตลาดแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้niche แหวกจนแบบอูฐขี้ควายกลิ่นสาหร่ายทะเลแปลกๆกลิ่นน้ำอสุจิอะไรแบบนี้ก็ไม่กลิ่นนี้ก็กำลังเป็นความ compromise นะมันประนีประนอมดีสำหรับแนวคิดกับการใช้งานจริงนะคะอันนี้ก็เป็นแค่คำแนะนำสำหรับโกนะเป็นความรู้สึกของโกแล้วก็มาดูกันว่า Sin of Heaven จะถูกใจใครมากแค่ไหนนะคะอันนี้ก็สรุปแล้วนะก็โอเคใช้ได้มาต่อมาสัปดาห์นี้นะคะโกจะลองใช้กรุงเทพอะพอกลับมาจากเชียงใหม่กรุงเทพร้อนมากฝนตกก็ยิ่งร้อนดังนั้นในตอนแรกนะคะโกว่าโกจะหยิบใช้ Lush Lush ตัวนี้นะคะ Lush Lush ตัวนี้นะคะซึ่งเป็นกลิ่นแบบ Heady Flower เป็นแบบมะลิที่แบบ indolic เหม็นคาวแรงฉุนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยไม่ไหว ไม่ไหวต้องขอร้องก่อนนะคะแล้วก็ พอดีมีโอกาสดีได้ไปเจอตัวนี้ในราคาถูกนะคะ Dirty เป็น Body Spray ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้เนี่ยเราลองมาใช้ Dirty ของ Lush กันดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไร เราเล่าให้ฟังก่อนว่า Lush เนี่ยนะคะเป็นแบรนด์แบบเป็นแบรนด์พวก Body Care ใช่ไหมแล้วก็มีน้ำหอมด้วยซึ่งน้ำหอมของ Lush เนี่ยเป็นน้ำหอมที่ เพื่อนๆ อย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่ามองข้ามนะคะคือ เรามองข้ามมาก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนเชียงใหม่อากาศดีไหมอากาศดีค่ะอากาศดีเลยตอนนั้นที่โกไปเนี่ยอากาศแห้งกำลังดีฝุ่นยังไม่เยอะนะคะแล้วก็ ฝุ่นยังไม่เยอะแล้วก็อยู่อุณหภูมิอยู่ประมาณแบบกลางคืนประมาณ23กลางวัน25อะไรอย่างเงี้ยสบายสบายมากเลยเชียงใหม่ดีมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือใส่น้ำหอมสนุกคือน้ำหอมแรกๆไปใส่เชียงใหม่คือพออากาศมันนะมันไม่ต้องเย็นมากก็ได้นะขอแค่มันแห้งอ่ะมันจะไม่อึดอัดคือความชื้นสัมพันธ์ในอากาศน้อยๆเนี่ยน้ำหอมแรงๆอ่ะมันจะไม่อึดอัดมากเราจะรู้สึกหายใจได้โล่งขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาเจออากาศดีๆใช่ไหมโน้ตมันจะแบบเผยตัวแตกต่างจาก โน้ตที่มันแบบในช่วงอากาศร้อนๆเลยนะคะ Dirty หอมเย็นคุ้นเคยคุ้นเคยเลยใช่ แต่ว่าเดี๋ยวคราวนี้เรามาเล่าก่อน เพราะว่า โกอ่ะน้องดิวเล่าให้ฟังว่าเออ Dirty ของน้ำหอมของ Lush เนี่ยเขาใช้ essential oil แท้ หลาย ๆ ตัวเน้นใช้ essential oil ซึ่งเราอ่ะเป็นคนบ้า essential oil เราชอบน้ำหอมที่มันไม่สังเคราะห์มากนะคะ คือมี essential oil ผสมบ้าง ไม่จำเป็นต้อง essential oil 100%ก็ได้ แต่ว่าขอให้มีของจริงผสมอยู่บ้าง เพราะมันจะ blend กับกลิ่นบนผิวเราอ่ะได้ดีกว่าน้ำหอมที่มันเป็นสังเคราะห์ล้วนๆ หลังจากนั้นมาพอน้องบอกแบบนี้เราก็เลยแบบเออเริ่มปลายปลายตามองน้ำหอมของ Lush ซึ่งปกติเมื่อก่อนใช้แต่สบู่กับมาสก์หน้าของมันใช่ไหม คราวนี้เนี่ยน้ำหอมของ Lush เนี่ยมันก็จะมีดังอยู่ไม่กี่ตัวนะ อย่างเช่น Breath of God ใช่ไหมคะซึ่งเป็นกลิ่นอูดนะคะแล้วก็ Dirty ซึ่งเป็นกลิ่นมิ้นท์แล้วก็จะเป็นอีกกลิ่นนึงก็คือ Rose Jam มั้งที่เป็นกุหลาบกุหลาบไซรัปอะไรอย่างเงี้ย ตัวพวกนี้เนี่ยก็จะเหมือนจะพัฒนามาจาก body spray ก่อนมั้งแล้วมันดังมากเขาเลยเอามาทำเป็นน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งน้ำหอมของ Lush เนี่ยราคาแต่ละตัวไม่เท่ากันเพราะอะไรเพราะว่าเขาใช้ essential oil แท้จากธรรมชาติใช่ไหมดังนั้นเนี่ยต้นทุนของแต่ละกลิ่นมันจะไม่เท่ากันราคาขายก็เลยจะไม่เท่ากันนะคะ เกริ่นก่อนว่าส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบใช้น้ำหอมกลิ่นมิ้นท์อยู่แล้วนะคะแม้ว่าตัวเองจะเป็นคนชอบน้ำหอม oriental แรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มีบางแง่มุมที่เราแบบจะแพ้ภัยตัวเองใช่ไหมแล้วเราก็มาใช้กลิ่นแบบเบาๆบ้างอะไรเงี้ยวันนี้เราก็จะมาลองใช้<coughs> Dirty ของ Lush กันนะคะ จริงๆ ชื่อว่า Dirty ที่แปลว่าสกปรกเนี่ยแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นการที่ทำให้กลิ่นมิ้นท์น่ะมันเป็น ironic มันเป็น ironic ก็คือการทำให้กลิ่นมิ้นท์ที่เป็นกลิ่นที่ represent ความสะอาดความ clean ความยาสีฟันใช่ไหมให้มันมีสกปรกเพราะว่าเขาจะผสมกับ tarragon oil นะคะ tarragon oil ก็ tarragon ไม่มีชื่อไทยเนาะแล้วก็ spearmint ก็คือเป็นมิ้นท์ที่ออกกลิ่นหวานหน่อยจะพบมากในยาสีฟันใช่ไหมแล้วก็จะมี lavender absolute นะคะแล้วก็มีดอกส้มนะคะมีกลิ่นใบชา มี coumarin coumarin ก็คือกลิ่นหวานที่ได้มาจากถั่วทองก้านะคะแล้วก็geranium lemon oakmoss นะคะ extract แล้วก็ sandalwood ที่จะอยู่ในนี้ <coughs> ดังนั้นเรามาลองกันว่า Dirty เป็นยังไงคราวนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราซื้อพร้อมกับพี่ต้น มันมีคนเอามาขายมั้งขวดหนึ่งเนี่ย990 บาท จากราคาเต็มที่เคาน์เตอร์มันประมาณ1,200อะไรเนี่ยก็เลยซื้อมามีคน F ได้มีเรากับพี่ต้นอีกคนหนึ่งเราก็บอกพี่ต้นมันแบบ 30 นาทีมันแบบมันไปแล้วนะอะไรพี่ต้นก็บอกว่าเออมันจริง พี่ต้นก็บอกว่าเออแป๊บเดียวไปอะไรเงี้ย ดังนั้นเราก็จะฉีดแบบไหนเราก็จะฉีดจุกๆนะฮะ <coughs> แพ็กเกจน่ารักเธอ เอาให้ตัวเปียกกันไปนะฮะ อืม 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 อ่ะ เราอะนะเป็นคนชอบจับผิดน้ำหอมพอเราฉีดมาปุ๊บเราได้กลิ่นบวยๆก่อนนะเพราะว่าอะไรเพราะ oakmoss oakmoss มันจะมีความบวยๆอยู่ นิดนึง ถ้าขวดไม่ใช่สเปรย์รีดผ้าอันนี้ไม่เป็น body spray นะคุณอาถ้าเป็นแบบน้ำหอมมันก็มีนะน้ำหอมมันก็เป็นขวดแบบนี้แหละ น้ำหอมก็เป็นขวดแบบนี้ แล้วก็ Dirty เนี่ยเป็นกลิ่นดังมากของทางแบรนด์นะ มันก็เลยมีทั้ง body spray มีทั้งน้ำหอม มีทั้ง solid perfume แล้วก็มีเจลอาบน้ำด้วย ให้ใช้เป็นคลุให้ใช้ควบคู่กันไป เรามาคุยเรื่องกลิ่นก่อน กลิ่นนี้นะคะที่แน่ๆเลยอะ มิ้น ไม่ได้เด่นเป็นพระเอกนะ ก็เด่นแหละ แต่ว่าลาเวนเดอร์มันแบบนะช่วง top ตอนนี้ลาเวนเดอร์มันแย่งซีนมาก เราได้กลิ่นลาเวนเดอร์ได้กลิ่นความบวยๆของ oakmoss tarragon จับไม่ได้ neroli จับไม่ได้ แล้วก็มิ้น ช่วง top เป็นแบบนี้ ดังนั้นช่วงที่เรารอแบบให้มันกลิ่นเหมือนเซตตัว เรามาคุยถึงเรื่องน้ำหอมมิ้นท์กัน โกเป็นคนชอบน้ำหอมมิ้นท์นะ เราก็ใช้เยอะอย่างเช่น ตัว 4711 มันก็ต้องมีมิ้นท์อยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นก็จะเป็นแบบโคโลนแบบคลาสสิกโคโลนทั่วไปอะไรเงี้ยก็จะขาดมิ้นท์ไม่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้หมด3ขวดแล้ว คือแบบ <coughs> ตุนไว้ตลอดเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์แบบทาแล้ว cooling ที่ผิวเหมือนจะใส่เมนทอลมาอะไรแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบคลาสสิกโคโลน structure ที่แบบใช้ได้อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือน้ำหอมมิ้นท์ที่เราชอบก็คือปกติเป็นคนไม่ค่อยใช้น้ำหอมผู้ชายแต่ว่าตัวนี้ก็ชอบนะคะ เป็น Echo ของ Davidoff ตัวนี้เป็น mint aquatic นะคะ ใส่ calendula จำนวนมาก ให้กลิ่นอายแบบทะเลมิ้นท์กับลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ดี แต่ว่าไม่ทนเลย 3 ชั่วโมงก็ไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยไม่ค่อยกล้ากลัวหมด เนาะอีกตัวหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือ <coughs> Comme des Garçons นะคะ ตัว Sherbet Peppermint Series นะคะ ตัวนี้ก็เป็นกลิ่นยาสีฟันอีกเช่นเดียวกัน สังเกตนะคะมิ้นท์เนี่ยมันจะมีมิ้นท์แบบมิ้นท์ธรรมดา peppermint spearmint ใช่ไหมคะ spearmint เนี่ยจะหวานสุด spearmint จะเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยมันจะอยู่ในพวกหมากฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มิ้นท์ธรรมดามิ้นท์ธรรมดามันจะมีความเอือนเมื่อตอนท้ายกลิ่นมันจะแบบ ชืดๆเอือนๆลอยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ peppermint จะมีความเป็น spicy สมชื่อ pepper นะคะมันจะประสานขึ้นมามิ้นท์3ตัวนี้ปกติเขาจะไม่ค่อยใช้ตัวไหนเดี่ยวๆมันสุดท้ายก็เขาจะมา blend เข้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้เป็นแบบเป็นมิ้นท์ที่แบบเปปเปอร์มินท์ที่แบบ เวลาใช้ไปสักพักหนึ่งกลิ่นเหม็นนะมันเอือนมันแบบ เอือนๆลอยๆชืดๆเหมือนใบมิ้นท์ที่มันแบบช้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเกลียดนะคะ เกลียด แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ <coughs> คนชอบลืมกันตัวนี้ก็เป็นแบบ ของดีเหมือนกันนะคะของ Santa Maria Acqua di Elba นะคะ de Santa Maria ตัวนี้เป็นน้ำตบ ไม่มีหัวสเปรย์เป็นน้ำตบตามร่างโอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวจะปนกัน เป็นน้ำตบตามร่างกายแล้วก็ให้เอฟเฟกที่แบบ เย็นนะคะแล้วก็เป็นเหมือนเป็น scented water ไม่เชิงน้ำหอมหรอกแอลกอฮอล์มันน้อยตัวนี้แต่ว่ามันใส่สมุนไพรมาเยอะมากเลยนะ มันมีทั้งมิ้นท์มันมีทั้งลาเวนเดอร์มันมีทั้ง tarragon ตัวนี้เขาจะใช้เป็นแบบ after shave ได้ ใช้เป็นแบบ ปลอบประโลมผิวหลังอาบแดดได้นะคะ หรือว่าใช้ refreshing ระหว่างวันตบตบตามคอเนี่ย ได้ตัวนี้ก็แบบมิ้นท์ชัดเจนแล้วก็หอมแล้วก็สดชื่น well blend นะคะ แล้วก็สุดท้ายเรามามิ้นท์ที่เราชอบที่สุดนะ ก็คือ Herbal Fresca ของตัว Guerlain นะคะ Herbal Fresca ของ Guerlain ตัวนี้เนี่ยเราเคยทำแฮตทริกใช้ขวด 125 ml หมดภายใน 3 เดือน เพราะว่าใช้ทุกวันแล้วก็ฉีดจนตัวเปียกเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีมาก ตัวนี้ดีมากนะคะ เราก็ชอบมากเลย ตัวนี้เป็นมินที่ ติดทนพอสมควรนะคะ แฝงโทน floral นิดๆ แล้วท้ายกลิ่นเนี่ย <coughs> ไม่เอือน ไม่กลายเป็นมิ้นแบบ <coughs> เหม็นเขียวเขียวเขียวเอือนเอือนลอยลอยตอนปลายอ่ะไม่เลยตัวนี้ถือว่าเป็นมินที่เราแบบให้เป็นแบบว่าเป็นมินที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเจอมาในท้องตลาดนะคะ ดังนั้นถ้าใครชอบอย่าลืมไปซื้อมานะคะ Herbal Fresca นะคะของ Guerlain ในลายรังผึ้งตัวนี้แหละดีที่สุดนะคะที่เคยใช้มาแล้วก็ชอบมาก แล้วคราวนี้เราก็จะมาลองกันว่า Dirty เนี่ยมันช่วยนะคะให้ผมเปลี่ยนใจได้หรือเปล่าว่าแบบจาก Herbal Fresca ที่ชอบที่สุดปลื้มที่สุดมีตุนไว้ 5-6 ขวดเนี่ยนะคะว่าจะมาเปลี่ยนเป็น Dirty ได้ไหม อีกส่วนหนึ่งนะที่ Dirty มันดังขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าพวกดาราเกาหลีอะพวกแบบบอยแบนด์เกาหลีใช้เยอะอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจเลยนะเพราะว่า กลิ่นมันค่อนข้างยูนิเซ็กซ์แล้วก็ มัน spicy นะ มัน spicy อยู่แหละ แล้วก็ <coughs> ไม่ได้มิ้นชัด พูดเลย ถ้าใครอยากได้มิ้นชัดๆ เราเคยเจอมิ้นที่มันชัดกว่านี้ ดังนั้นเนี่ย อันนี้สำหรับคนอื่นที่ว่ามิ้นชัด ไม่ชัด จริงๆลาเวนเดอร์ก็ตีคู่กันมา ถ้าเกิดว่ามิ้น50ลาเวนเดอร์ให้เลย 30 อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ oakmoss ก็ detect ได้ thyme เราไม่เคยดมน้ำมันไทม์จริงๆ เราเคยดมแต่ไทม์สด ก็มีความ spicy อยู่ในนิดนิดนึงให้ความปร่าขึ้นมานะคะ ความารีนหวานๆ ก็ทำให้แบบมิ้นท์มันก็ใช้ได้อยู่ ฉีดเพิ่ม รู้สึกว่ากลิ่นมันบาง <coughs> ช่วง top เนี่ยลาเวนเดอร์ชัดมาก อ่ะพอช่วง top ลาเวนเดอร์ชัดมากใช่ไหมพอ ตอนนี้มันคงยัง top อยู่เนาะแต่ว่าพอถอยลาเวนเดอร์ลงมานิดนึงเนี่ยเริ่มเจอมิ้นท์ แล้วก็เจอ spicy แปลกๆ ซึ่งไม่แน่ใจว่า tarragon หรือเปล่า อ้าวแต่โดยรวมนะ ไม่ dirty หรอกกลิ่นนี้ clean สไตล์นะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นแบบมันก็ดีนะ มันเป็นความมิ้นท์ที่มันไม่ทำให้เรานึกถึงพวกยาสีฟัน หรือว่าน้ำยาบ้วนปากเท่าไหร่นะครับ เพราะมันเป็นมิ้นท์ที่มันมี spice อย่างอื่นมาผสมที่สำคัญก็คือความเก๋ของมันก็คือมันน่าจะทำให้กลิ่นบนผิวตัวแต่ละคนเนี่ยต่างกัน เพราะว่ามันมีส่วนผสมของ essential oil แท้ ถ้าลองดูในสลากนะคะ เห็นไหม มันจะมีบอกรายละเอียดไว้หมดเลยใช่ไหมคะ ส่วนรายละเอียดตัวไหนเนี่ยทางแบรนด์น่ะ หากทางแบรนด์ใช้ essential oil ของแท้นะคะ ทางแบรนด์ก็จะใส่เป็นตัวสีเขียวเอาไว้ ให้รู้ว่าตัวนี้เป็น essential oil แท้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ ไม่ test ในสัตว์ด้วยนะคะ Animal test against animal testing นะคะ ดังนั้นแล้วตัวนี้เนี่ยของ AU ออสเตรเลียเนาะแบรนด์ต้นกำเนิดมันอยู่ที่นั่น ก็คิดว่าใช้ได้เลยนะคะ เป็นน้ำหอมวีแกนด้วย ดังนั้นก็เป็นทางเลือกที่ดีนะสำหรับคนที่อยากได้น้ำหอมกลิ่นสดชื่นสดใสใช้ง่ายๆ ในวันที่อากาศมันแปรปรวนมากเหลือเกิน แล้วก็แบบ ไม่อยากใช้น้ำหอมรุนแรงอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวโกก็จะอยู่กับกลิ่นน้อง Dirty นะคะ Diptyque L'Eau de หอมมิ้นท์มากมันมีตัวใหม่อ่ะ Diptyque อะคุณกิติชัยตัว Diptyque ตัว Eau de Menthe มั้งใช่ไหมตัวนั้นก็มิ้นท์นะ แต่ว่ากลายเป็นว่าโกไปลองมาตัวนั้น Eau de Menthe น่ะ ท้ายกลิ่นอ่ะ มันเป็นมิ้นท์เอื่อนๆเว้ย มันแบบ มันเป็นมิ้นท์แบบที่เราเกลียดอ่ะ มันเป็นมิ้นท์แบบที่แบบเราชอบเจอในแบรนด์อื่นๆอย่างเจอในตัวนี้ก็คือเป็นมิ้นท์ที่แบบ มันจะกลายเป็นความสดชื่นของมิ้นท์หายไปเหลือเป็นความเอื่อนๆลอยๆเหมือนใบไม้ช้ำน้ำแบบนั้น Eau de Menthe แต่ว่าตัว Diptyque L'Eau de อะไรเงี้ยที่ทางคุณเขียนมา เรายังไม่เคยลองเลยขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวจะหาโอกาสไปลอง ปกติไม่เป็นคนที่ไม่มีน้ำหอมของ Diptyque เลยอ่ะ มันไม่ค่อยลงรอยกันมั้งสำหรับเราเลยนะคะ หรือไม่ค่อยมีปัญญาซื้อหรือเปล่า <laughs> แต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวจะหาโอกาสไปลองนะคะ ขอบคุณมากเลย เป็นมิ้นท์ลายรังผึ้งใช่ถูกต้องแล้วค่ะมิ้นท์ลายรังผึ้งดีที่สุดเท่าที่เคยใช้มานะ ปัจจุบันนี้ก็ยังเคยปัจจุบันนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเปลี่ยนใจเพราะตัวนี้ผมว่าคล้าย black mint อ๋อ black mint แรงนะโกเคยปลูกต้น black mint ของญี่ปุ่นอยู่แรงอยู่ใช้ได้ค่ะโอ้ได้เลยงั้นก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะไปลองดูนะคะ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะ แล้วก็มาสรุปกันว่าน้องมิ้น Dirty เป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าโดยรวมถึงตอนนี้เนี่ยไม่ได้มิ้นเด่นมากนะคะ ไม่ได้เป็นมิ้นเป็นพระเอกหลักหรอก มันก็มีลาเวนเดอร์ด้วย มี spice ด้วยนะคะ กลิ่นก็ออกไปทางโทนค่อนข้างยูนิเซ็กซ์นะคะ แต่ว่ายังไงก็ ดมแล้วก็เหมาะกับผู้ชายมากกว่าเพราะลาเวนเดอร์มันค่อนข้างเยอะนะคะ ความหวานก็ จะควรมามีนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็เป็นกลิ่นที่สดชื่นดีแหละ ฉีดได้สบายใจนะคะ แล้วก็ คาดหวังว่าความ aromatherapy จะมีในนี้ด้วย เพราะว่า สาร aromatherapy นี่นะคะมันสามารถซึมซับอย่างที่โกเคยแชร์บทความทางวิชาการเขาบอกว่าผิวเราเนี่ยนะคะ สามารถรับกลิ่นได้นะ ก็คือหมายความว่าสารหอมใด ๆ ที่มีคุณค่า ที่มีสรรพคุณทางยาเนี่ยเมื่อฉีดลงผิวแล้วอะผิวเรารับรู้ได้ อย่างเช่นน้ำมันลาเวนเดอร์ช่วยให้มีความสงบใจใช่ไหมคะทำให้นอนหลับง่ายดังนั้นเนี่ยหากเราใช้น้ำมันลาเวนเดอร์ทาลงไปที่ผิวเนี่ย ผิวก็จะสามารถรับรู้ได้แล้วก็ได้รับสรรพคุณตรงนั้นไป ซึ่งสรรพคุณพวกนี้เนี่ยจะได้จาก essential oil ของแท้เท่านั้นนะคะ ดังนั้นน้ำหอมกลิ่นสังเคราะห์ลาเวนเดอร์ก็จะไม่ช่วยให้คนเรานอนหลับสบาย ต้องเป็นมาจากของแท้เท่านั้น ดังนั้นเนี่ย Lush จึงเป็นทางเลือกที่ดีนะสำหรับคนที่ต้องการแบบความหอมด้วย แล้วก็ต้องการสรรพคุณทางยาด้วยอย่างเช่น ตัว Lush ตัวเนี้ยค่ะ ออกเสียงไม่ถูกอะ Lush ของ Lush ตัวนี้นะคะก็จะใช้มะลิแท้สีถึงได้แดงก่ำแก่มอย่างนี้นะเขาบอกว่าใช้แบบ ตัวนี้ใช้อะไรแท้บ้างใช้ Rose Absolute แท้นะคะ Jasmine Absolute นะคะซึ่งเป็น Jasmine ฝรั่งเศสเนาะมียาแลงนะคะ วานิลาของแท้นะคะ Sandalwood แท้ด้วย ตัวนี้ของแท้เยอะเลยดังนั้นเนี่ยก็น่าลองใช้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอากาศสัปดาห์หน้ามันดีเดี๋ยวเราจะลองตัวนี้ต่อจากตัว Dirty แล้วกัน ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะกับ Dirty แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าโกมาสรุปผลให้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ